ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ลูกค้าทุกท่านเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็จะมา test Power Amp นะครับ ก่อนส่งลูกค้านะครับ ก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ เนี่ย เดี๋ยวนะ S สามพันหก นะครับ โฟร์ bit นะครับ ส่วนเจ้าตัว S สามพันหก ก็มีอะไรบ้างก็จะมีนี่เลยนะครับ ทุกอย่างปกตินะครับ จะต่างแค่กล่องนะตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งพิเศษนะครับ กล่องใหญ่อีกแล้วนะครับ <laughs> ทำไมชอบแต่ใหญ่ๆกันนะครับ นี่นะครับ กล่องจากตัวเดิมที่ผมทำปกตินะครับ ก็จะเป็นสูง สี่จุดสอง นิ้ว ลึก ยี่สิบสี่ นะครับ แต่นี้ลูกค้าขอเป็นสูง ห้า นิ้ว ลึก ยี่สิบห้า นะครับ ก็จัดไปนะครับ <laughs> ส่วน soft start ก็มีให้ทุกตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหม้อแปลง อ่า เป็นหม้อ อี ไอ นะครับ ขยับมาอีกนิดนึงก็จะเป็นปรี่ครอสนะครับ สี่ทางนะครับ ตัวนี้เป็นของลูกค้า จังหวัดพังงานะครับ เดี๋ยววันนี้ test เสร็จแล้วก็จะจัดส่งให้นะครับ ส่วน Power Amp นะครับ ก็เป็นของลูกค้าเจ้าเดิมนะครับ ก็เคยสั่งกันไปแล้วรอบนึงนะครับ วันนี้ก็มาจัดอีกตัวนะครับ ตัวนี้เป็นของทีมงาน พี เค Sound ดานปักคาดนะครับ จังหวัดบึงกาฬนะครับ ชื่อยาวนะครับ <laughs> ก็ตัว เอส สามพันหก นะครับ ก็ถ้าปกติก็ผมทำอยู่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ ถ้าเป็น Full Bridge นะ แต่ตัวนี้ลูกค้าก็สั่งเพิ่มนู่นเพิ่มนี่นะครับ ก็มาคุยกันได้นะครับ ราคาก็จะต่างกันนิดหน่อยนะครับ แล้วแต่ ขึ้นอยู่กับลูกค้าว่าจะเพิ่มอะไรนะครับ ตัวนี้มันมีกล่องแหลกนะครับ แต่ว่า ไม่มีที่วางนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปเทสกันดูนะครับ คลิปนี้ก็ขอบพระคุณลูกค้าแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สนใจรุ่นไหนแบบไหนก็โทรมาคุยหรือจะแอดไลน์มาคุยกันได้นะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ ขอบคุณครับ Battle mode activated.